สวัสดีครับเป็นรายการครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษณ์นะครับ รีวิวหนังสือพิมพ์มติชนนะครับวันพุธที่ห้ากรกฎาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ ขอบคุณมติชนครับปดิพัทธ์พิเชษฐ์รองประธานสภาวันนอฉลุย โชว์วิสัยทัศน์ไร้คู่แข่งแปดพรรคโหวตปึกตามโผชลน่านลุยต่อดันพิธา เร่งเติมเสียงนั่งนายกนะครับทาง เพื่อไทยส่งปราณปรีคุม กระทรวงการต่างประเทศนะครับประชาธิปัตย์อีสานชูมาหัวหน้าวันนอฉลุยประธานสภาคนใหม่ไร้คู่แข่งปฏิพัฒน์ชนะวิทยานั่งรองคนที่หนึ่ง โดยคะแนนสามร้อยสิบสองต่อหนึ่งร้อยห้านะครับงดออกเสียงเจ็ดสิบเจ็ด บัตรเสียสองพิเชษนั่งรองคนที่สองตามโผชลน่านยันไร้แผนสำรอง ดันเต็มที่หนุนพิธาเป็นนายกคนที่สามสิบช่วยทาบทามสวให้เสียงหนุน ผ่านสามร้อยเจ็ดสิบหกครับ โล่งด่านแรกลุ้นนายกเหนื่อยนะครับ ธุรกิจได้ ประธานสภาสัญญาณดีแต่ต้องจับตาสามก๊ก ชิงตั้งรัฐบาลสรทฟันธงส่งออก ทั้งปีติดลบภาคธุรกิจเบาใจการเมืองเริ่มชัดเจนเลือกวันนอร์ประธานสภา ราบรื่น หนุนแปดพรรคร่วมรัฐบาลเดินหน้ารัฐบาลชุดใหม่ภายในสิงหาลุยแก้ปัญหาเศรษฐกิจส่งออกพฤษภาคมติดลบต่อเนื่องพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวกับ พระราชินีเมื่อวานไปทรงเปิดนะครับไปทรงเปิดพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จ พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวและทอดพระเนตรนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ ของในหลวงรห้านะครับเนื่องในโอกาสครบรอบหนึ่งร้อยห้าสิบปีกรมศุลกากรณลาน หน้าอาคารที่ทำการกรมศุลกากรเขตคลองเตยนะครับ ควานเริ่มใช้ภาษาไทยฝึกพายสุรินทร์ หมอพบตาขวาเป็นต้อเตรียมแผนรักษานะครับ หน้าสองก็เป็นเปิดวิชั่นประธานสภารองนะครับบทเรียนล้ำค่าผู้อาวุโสแห่งเพื่อไทยอันนี้เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกัน นี่ก็ภาพของ นายวันมูฮัมหมัดนอ มะทาประธานสภานะครับ นายปฏิพัฒน์สันติธารารองคนที่หนึ่งและพิเชษฐ์ เชื้อเมืองพานคนที่สองนะครับ คุณพิธา ลิ้มเจริญรัตน์ครับก็เข้าไปยินดีกับนายวันมูฮัมหมัดนอมะทาสสบัญชีรายชื่อและหัวหน้าพรรคประชาชาติที่รับเลือกเป็น ประธานสภาแบบไร้คู่แข่งนะครับ สางเหตุคัดครูผู้ช่วยไม่ผ่านอื้อสพทเต้นสอบนะครับสั่งเช็ค มาตรฐานคำถามมึนให้ตอบ แมนซิสามแชมป์ โคราชทบทวนหลักสูตรครับสพทเต้นครูสอบผู้ช่วยตกอื้ออุบลผ่านแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เชียงใหม่ สิบห้า เปอร์เซ็นต์ โวยข้อสอบต่ำกว่ามาตรฐานวิจารณ์ ถามเรื่องแมนซิซิลสามแชมป์ เช็คสัญญาณโหวต นายก กับ กระแสพลิกขั้วสลับคิว ช่วยผลไม้นะครับ ช่วยผลไม้ใต้นายวัฒนา วัฒนาเสือเอี่ยมนะครับ อธิบดีกรมการค้าภายในเป็นประธานเปิด งานพาณิชย์ Fruit Festival สองพันยี่สิบสาม on the Beach พัทยา เพื่อรองรับผลไม้ภาคใต้ที่กำลังออกสู่ตลาด Kick Off รถโมบายผลไม้ไปขายในหมู่บ้านจัดสรรนะครับ ออกหมายจับ สอง Big Star สามสิบ เหยื่อหุ้นกู้แจ้งเอาผิดเพิ่มนะครับ ออสอ้างเหตุกับลำนั่งนายกบอล ย้ำหวั่นฟีฟ่าแบนซัดรัฐไม่ช่วยจริง นี่คือหน้าหนึ่งนะครับ มาหน้าสองการบ้านรัฐบาลนะครับ การบ้านรัฐบาล การบ้านรัฐบาล แล้วก็เปิดวิชั่นประธานสภารองสองรองเดินหน้า อำนาจนิติบัญญัตินะครับ อันนี้น่าสนใจนะครับ นี่การ์ตูนอรุณวัชรสวัสดิ์ครับ วันนอนั่งประมุขฝ่ายนิติบัญญัติแบบไร้คู่แข่งเลย เรียกว่าทั้งก้าวไกลทั้งเพื่อไทย ก็มาช่วยเป็นกาวให้นะ มาช่วยเป็นกาว เออ นี่น่าสนใจครับ คอลัมน์บทเรียนล้ำค่าผู้อาวุโส แห่งเพื่อไทยก้าวไกลพึงสังวร อันนี้ต้องอ่านเลยนะครับ สนุกดีนะครับ บทคอลัมน์นี้ ในห้วงการรณรงค์หาเสียงเลือกตั้ง นายพิธา ลิ้มเจริญรัตน์อาจประยุกต์การใช้คัมภีร์ อันได้มาจาก Kennedy School อย่างคึกคัก ไม่ว่าจะเป็นส้มรักพ่อ ไม่ว่าจะเป็นคาราวานก้าวไกล ก่อให้เกิดปรากฏการณ์จากสามย่านมิตรทาวน์ไปยังสะพานหินภูเก็ต ไปยังอนุสาวรีย์สามกษัตริย์เชียงใหม่ รวมไปถึงปรากฏการณ์เซ็นทรัลพระรามสอง แปลคะแนนจากความเคลื่อนไหวแปลคะแนนจากโลกเสมือนจริงโซเชียลมีเดียมาเป็น สิบสี่ ล้านเสียง เหนือกว่า สิบ ล้านเสียง เหนือกว่า สี่ ล้านเสียง พันที่พรรคก้าวไกลดำรงอยู่ในสถานะพรรคอันดับหนึ่งและเดินสู่การจัดตั้งรัฐบาลพรรคก้าวไกล ก็เผชิญกับการทดสอบครั้งใหญ่ท้าทาย นายพิธา ลิ้มเจริญรัตน์อย่างอย่างแหลมคม สิ่งที่พรรคก้าวไกลประสบกับห้วงเวลาก่อนแถลงข่าว เอ็ม โอ ยู ในวัน ในเวลา สิบหกนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม ไม่แน่ว่า Kennedy School เคยเตือนไว้หรือเปล่าลีลา แต่ละลีลาของพรรคเพื่อไทยอันสำแดงผ่านนายแพทย์ชลน่าน ศรีแก้วล้วนท้าทายต่อกำหนดเวลาที่พรรคก้าวไกลจัดวางไว้ทั้งสิ้น ให้ตรงกับ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองห้าห้าเจ็ด แต่แล้วก็ต้องเลื่อนออกไปท่ามกลางการรอคอยนักข่าวทั้งไทยและต่างประเทศ แต่แล้วก็ต้องมีการปรับมีการแก้ไขสะท้อนให้เห็นว่าทุกกระบวนการรุกจากความเขี้ยว จากความเจนจัดของพรรคเพื่อไทยเห็นได้ชัดว่าเป็นรูปธรรมยิ่งกับตำแหน่งประธานสภายิ่งแหลมคม กับตำแหน่งประธานสภาแต่ละจังหวะ ก้าวของพรรคเพื่อไทยเหมือนกับสเปซสปาสท้อนอารมณ์ แสดงความหงุดหงิดมีไออนุสรณ์เพียงเกตเป็นผู้จุดประกาย แต่แม่ก็ได้เปิดพื้นที่ให้กับนายอดิศรอย่างเต็มพิกัด ในห่วงของการไลฟ์ของแต่ละสำนักข่าวสำทับมาที่ร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุง สำทับมาด้วยนายประยุทธ์สิริพานิชจากมหาสารคามสัมภาษณ์ด้วยนายพิเชษฐ์ เชื้อเมืองพานจากเชียงราย นี่คืออาวุธในมือของนายแพทย์ชลน่าน ศรีแก้วและยิ่งเมื่อนายภูมิธรรมเวชยไทย ชี้ช่องไปยังนายวันมูหะมัดนอร์ มะทาจากพรรคประชาชาติยิ่งมีความชัดเจน จำเป็นต้องจำนนจำเป็นต้องยอมรับแต่ละลีลาอันมาจากพรรคเพื่อไทยสะท้อน ผ่านทั้งภูมิธรรมเวชยชัยสะท้อนผ่านนายแพทย์ชลน่าน ศรีแก้วนุ่มนวล เนียนอย่างยิ่งแม้กระทั่งนายวันมูหะมัดนอร์ มะทาปรากฏ ยิ่งมีการมอบหมายให้พันตำรวจเอกทวีสอดส่องเข้ามาเล่นบทแลกเปลี่ยนกับนายชัยธวัฒน์ตุลาธน ยิ่งเป็นภูษาไร้ตะเข็บเป็นบทเรียนที่ มีค่าอย่างยิ่งสำหรับพรรคก้าวไกลเผชิญประสบ อันนี้บุกจับนายยุทธนา มาดีผู้ต้องหาฆ่าเด็กหญิงอายุสิบสองปีลูกบุญธรรมก่อนจับยัดพลาสติก ปูนโบกในที่ห้องเช่าย่านสุทธิสารหลังเจ้าของห้อง แจ้งเบาะแสนะครับ ในหลวงรับพายศักดิ์สุรินทร์ดูแลในพระบรมราชานุเคราะห์นะครับ อันนี้หน้าสี่นะครับหน้าสี่ วันมูฮัมหมัดนอมะทาแคนดิเดต ประธานสภาเพื่อไทยตอนนี้เป็นประธานสภาไปแล้วนะครับ เกิดสิบหกพฤษภาคมสองสี่แปดเจ็ดอายุเจ็ดสิบเก้านะครับเป็นชาวยะลานะครับจบปริญญาตรี ครุศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับปริญญาโท จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับ เคยเป็นครูใหญ่โรงเรียนอะไรอัสตารากิยะ อิสลามิยะ จังหวัดนราธิวาสปีสองห้าหนึ่งสองเป็นอาจารย์ประจำวิทยาลัยครูสงขลานะครับ ปีหนึ่งแปด เป็นอาจารย์พิเศษศรีนครินทรวิโรฒสงขลาและคณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ ปีสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดครับเป็นรองอธิการบดีสถาบันราชภัฏสงขลา เข้าสู่การเมืองเป็นผู้แทนสมัยแรกที่ยะลานะครับพรรคกิจสังคม ปีสองห้าสองเก้าร่วมกับวีระมุสิกพงศ์เลขาพรรคประชาธิปัตย์ ก่อตั้งกลุ่มเอกภาพกลุ่มวาดะได้เลือกเป็นสสสมัยที่สองในพรรคประชาธิปัตย์นะครับ ปีสองห้าสองสามเป็นรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยปีสองห้าสามแปดเป็นรัฐมนตรีคมนาคม ปีสองห้าสามเก้ารับเลือกเป็นสมัยสสสมัยที่เจ็ดรับเลือกเป็นประธานสภาและประธานรัฐสภานะครับ ปีสองห้าสี่สี่รับเลือกเป็นสสสมัยที่แปดพรรคความหวังใหม่และเป็นรัฐมนตรีคมนาคม ปีสองห้าสี่ห้าย้ายมาสังกัดพรรคไทยรักไทยและได้เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับ ปีสองห้าสี่เจ็ดเป็นรัฐมนตรี รองนายกรัฐมนตรีปีสองพันสิบแปดได้รับเลือกตั้งเป็นสสสมัยที่เก้าปีสองห้าหกหนึ่งขึ้นเป็นหัวหน้าพรรคประชาชาติรับเลือกตั้งเป็นสสสมัยที่สิบ เมื่อปีหกสองนะครับ ปีสองห้าหกรับเลือกตั้งเป็นสมัยที่สิบเอ็ด อีกหนึ่งชื่อที่ครบเครื่องทั้งประสบการณ์ความรู้ในการทำหน้าที่ประมุข ฝ่ายนิติบัญญัติครับซึ่งก็เหมาะสมอย่างยิ่งนะครับ เรียกคนมาเป็นข่าวครับเกมการเมืองช่วงนี้ก้าวไกลเล่นง่ายกว่าเยอะแต่แค่ยืนหยัดในเป้าหมายโดยไม่ให้ราคาอำนาจและตำแหน่งมากกว่าอุดมการณ์แบบพยายามเต็มที่แต่อะไรจะเกิดก็ให้มันเกิด แค่รักษาความมุ่งมั่นที่จะเปลี่ยนไว้ ด้วยการให้ทุกคนถูกวางตัวในตำแหน่งต่างๆบอกเล่าให้ประชาชนรับรู้และเข้ามาทำอะไรด้วยวิธีไหนชี้เห็นผลกับประชาชนที่ผ่านมา และว่าได้เห็นความหวังที่ดีกว่าในอนาคต ด้วยความเชื่อไม่มีอะไรเพื่อเสิร์ฟความยิ่งใหญ่ นักการเมืองและศักดิ์ศรีของพรรค ได้ดีกว่าพัฒนาความรู้ความคิดและลงมือเพื่อรับใช้ประชาชน ท่ามกลางความขัดแย้งรุนแรงพิธา ลิ้มเจริญรัตน์เริ่มทำงานนายกรัฐมนตรีอย่างแข็งขันในทุกมิติประชุม ร่วมคณะกรรมการ เปลี่ยนผ่านแปดพรรคมีพิจารณาหา มีร่วมพิจารณาหาทางแก้ปัญหาเร่งด่วนของประเทศและแถลงให้ประชาชนรับทราบอย่างเป็นระบบเข้าใจง่ายปัญหาและวิธีการแก้ไข พร้อมให้เกียรติผู้นำแปดพรรคอย่างเต็มที่สะท้อนวุฒิภาวะการนำ ผ่านสื่อกันสดๆจากเวลาเยี่ยมเยียนมวลชนต่างจังหวัดยืนยันเป็นรัฐบาลที่ประชาชนหนุนหลัง แม้ยังไม่ได้เป็นนั่งเก้าอี้อย่างเป็นทางการแต่มีภาพของนายกรัฐมนตรี ที่ผู้คนห่อร้องต้อนรับกึกก้องไปเรียบร้อย ว่าไปเพื่อไทยน่าจะไปได้สวยในบทพี่ใหญ่ช่วยประคับประคองฝ่ายประชาธิปไตยบรรลุเป้าหมายปลดล็อก สืบทอดอำนาจแต่ ได้แต่ เพราะโครงสร้างพรรคผสมผสานกันหลากหลายทำให้บางก๊กบางกลุ่มที่วิญญาณยังไม่เข้าที่หลังเลือกตั้ง ไม่เป็นอย่างคิดต่างพากันดิ้นขวา คว้าสิ่งที่หวังไว้ให้ตนเองสภาพการต่อรองโกลาหล ภายในที่ไม่มีใครควบคุมได้จึงเกิดขึ้นการเล่นเกมที่จะต้องเจรจาต่อรองไม่รู้จบ ทำให้ต้องตั้งรับและขยับวิพากษ์ ในทางรับไม่ได้ยิ่งลุมถล่ม ยิ่งเพื่อนร่วมทีมเซฟแรงกับเพื่อนไม่ไหวต้องแกว่งไปมา ตามแรงกดดันที่เกินกำลังจะหยุด ผู้นำยิ่งหนักแน่น นิ่งพอจะไม่ไหวเอนไปกับพลังสั่นสะเทือนนั้น ยิ่งนับวันพิธา ลิ้มเจริญรัตน์แสดงยิ่งแสดงให้เห็นถึงวุฒิภาวะในการฝ่าวิกฤตด้วยการยอมรับทุกสถานการณ์ ไม่เสียความหยัดยืน ขณะที่บางคนที่อวดอ้างประสบการณ์มากกว่ากับชัดเจนว่าเทียบกันไม่ได้เลย แต่แยกกันเองทำให้อีกฝ่ายมีความหวัง เป็นพลังเปิดให้ปฏิบัติการต่อต้านที่ควร ง่ายหากหนักแน่นร่วมกัน เลยกลายเป็นยากเพราะมีคนเชื่อว่าจะทำลายได้จนป่านนี้ฝ่ายที่เจ็ด จำนงประชาชนไม่เอาด้วย ชะเง้อคอ ด้วยความหวังว่าจะพลิกขั้วคืนครองอำนาจ ยังเคลื่อนด้วยความคิดหมิ่นแคลนประชาชนถึงเพียงนั้น วกมาดูที่เก้าอี้หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์แม้รับการยอมรับจากอีลิทภายในพรรคแต่ที่กังขา จะคล้ายกับจะสู้ไม่ได้เลยในฐานเสียงที่มีอิทธิพลต่อการกำหนดผล แต่เทียบกันด้วยมาตรฐาน ถูกต่อต้านถูกยี้น้อยกว่าเท่าที่เปิด ตัวผู้เข้าถึงชิง ชั่วโมงนี้อลงกรณ์พลบุตรเป็นตัวเลือกที่ปลอดภัยกว่าใครแน่นอน เสียหายสหในยุคสมัยนี้ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยแหล่งระดมทุนใหญ่อันเป็นความหวังของ การพัฒนาประเทศปล่อยให้ โกงนักลงทุนกันมโหฬารต่อเนื่องไม่น่าเชื่อว่าวันนี้ยังลอยนวลเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ขณะความรับผิดชอบ เหมือนไม่รู้ว่ามีหน้าที่รู้ร้อนรู้หนาวกับ ความเดือดร้อนการบริหารไม่เป็นธรรมและการตรวจสอบควบคุมที่หละหลวม มันก็สะท้อนถึง สิ่งที่ผ่านมาทั้งหมดของประเทศไทยนะครับอย่าไปโทษใครเลย เออไม่มีใครผิดเลยแต่ละอย่างไม่มีใครรับผิดชอบครับ เอ้ยเดี๋ยวครับถึงไหนละปึ๊บปึ๊บ อ่าทีนี้มาดูตรงนี้ ในหลวงทรงเปิดอนุสาวรีย์ในหลวงรัชกาลที่ห้านะครับ นัดแรก พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีหัวหน้าบัญชีรายชื่อและหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐประชุมสภา ร่วมประชุมสภานัดแรกมีการนำพรรครัฐบาลปัจจุบันเข้ามาทักทาย ที่รัฐสภานะครับ ลุ้นชื่อนายกหอการค้าพอใจการเมืองเริ่มชัดส่งออกครึ่งปีแรกติดลบต่อเนื่องสรทประเมินติดลบทั้งปี ขอตั้งรัฐบาลเดินหน้าเศรษฐกิจอสังหา ชี้วันนอคุมเกมโหวตพิธา ผู้ส่งออกข้าวรับได้เพื่อไทยเบียดพิธา ชี้วันนอเหมาะสมนั่งประธานสภาสองบิ๊กอี วีจีนเปิดแผนลงทุน เบียวจัดงานจับคู่ธุรกิจนะครับ กรมการปกครองย้ำมาตรฐานปลอดภัยของไทยดี หน้าหกลุ้นมาร์ค comeback หัวหน้าประชาธิปัตย์สมาชิกช่วยกันฟื้นชิงดำอลงกรณ์เดชอิศ หนึ่งณกรชาลีพันธ์สสมุกดาหารก้าวไกลขอพิสูจน์สิทธิทำกิน เป็นคนนิคมคำสร้อยเนาะสสมุกดาหารเขตสองพรรคก้าวไกลอายุสามสิบสามปีครับ จบด้านเภสัชนะครับโอ้โหหาเสียง ด้วยตนเองทุกตำบลไม่มีทีมงานเหมือนผู้สมัครรายอื่นอ่ะก็ ยอดเยี่ยมครับยอดเยี่ยม ในหลวงทรงอำนวยพรประธานาธิบดีสหรัฐ เกาะสมุย เร่งแก้ประปาขาดแคลนจ่อหมายจับตำรวจประชาชนรีด หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้าน ที เอ็ม บี หนุนให้เครดิตลูกหนี้ดี สวทฟุ้งปีหกหกเด็กหลุดระบบแค่ สองจุดแปด พัน นักเรียนบ้านไร่เจ๋งคว้าแชมป์เทควันโด โคราชค้านสร้างโรงไฟฟ้าพลังงานขยะ อันนี้อะไรอ่ะ ต่างชาติจ้วงฮ่องกงตั้งค่าหัวแปดนักเคลื่อนไหว หน้าเก้าปีที่สี่สิบสองของสงครามที่ไม่ประกาศที่หมู่เกาะฟอล์กแลนด์ระหว่างอาร์เจนตินากับอังกฤษ จดหมายถึงสมาชิกวุฒิสภาที่ผมเคารพ สติธร ธนานิธิโชติ ผู้อำนวยการสำนักนวัตกรรมเพื่อประชาธิปไตยสถาบันปกเกล้าหากพรรคก้าวไกลกับพรรคไทยตกลงกันไม่ได้ และบอกว่า ฟรีโหวตพรรคพลังประชารัฐเสนอแข่งแน่ โอ้คำคมเลย ผมเห็นนักวิชาการไทยผิดกันเยอะมากครับ ก็นั่งอ่านข่าวเหมือนกับประชาชนทั่วไปนี่แหละ แหม ได้เข้าไปนั่งอยู่ในการประชุมถ้าเขาสักคนหรือเปล่าล่ะ อีกคนชื่อดอกเตอร์ธนพรนี่ก็ผิดหมดครับ แถมเชียร์ประยุทธ์เยอะด้วย นี่บาน นี่ครัวเรือนปัญหาของไทย นี่การศึกษากยศ อันนี้อะไร เจนนิเฟอร์ ลอเรนซ์ เคลียร์ข่าวลือ แอบคบ แลมลีม แฮมเวิร์ดในขณะที่มีไมลี่ ไซรัส ณเดชน์เล่าเรื่องเพชรพิเศษมอบให้ญาติสถานที่ต่างงานซ่อนความหมาย อ๋อ รักแท้บทที่หนึ่ง อย่างอีกยาว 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 อย่างอีกยาวชีวิต ฉลองความสัมพันธ์ หนึ่งร้อยเก้าสิบ ปีไทยสหรัฐจัดแข่งมวยไทยที่วอชิงตัน นี่บัวขาวไปเองเลยนะครับ เชื่อมสัมพันธ์ดอกเตอร์สุปราณีคุปตาสาผู้จัดการกองทุนพัฒนากีฬาแห่งชาติรวมถึงบัวขาวบัญชาเมฆ นักมวยไทยชื่อดังร่วมงานเทศกาลไทยที่วอชิงตัน ในสวัสดีดีซีเพื่อเฉลิมฉลองความสัมพันธ์ หนึ่งร้อยเก้าสิบ ปีไทยสหรัฐที่ National Mall Washington ดี ซี นำมวยไทยไปเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศ ช่วงนี้เดือน กรกฎาเนาะ อเมริกานี่หน้าร้อนเขานะเนี่ย โอ้ดูดิ ถ้าเป็นหน้าหนาวนี่ไม่ไหวเลยนะครับ แฟนรายการจะเย็นเย็น อะไรเจอราร์ดตกลงคุมทีมซาอุสองปี เช็คสัญญาณโพลนายกกับขั้วพลิกขั้วสลับคิว วันนอร์เปิดประชุมสภา นัดแรกเมื่อวานนี้นะครับ พิธาชงวันนอร์นั่งประธานสภาโชว์วิชั่นพร้อมทำหน้าที่โปร่งใส ไล่คู่แข่งนั่งประมุขคนใหม่ ปฏิพัฒน์วิทยาคู่ชิงรองประธาน ผนึกโหวตหมออ๋องสามร้อยสิบสองเสียงพิเชษฐ์ฉลุยเก้าอี้รองประธานคนที่สอง คาดส่งรองประธานรองห้ากรกฎาคม สุชาติไม่โหวตภูมิใจไทยปล่อยฟรี รองหนึ่งวันนอรับ เพื่อไทย ทาบนั่งประธานสภา เพื่อไทยขอบคุณโหวตสส ขอสสโหวตเอกฉันท์พิธาชี้สะท้อนเอกภาพพรรคร่วม เชื่อนิมิตหมาย ดีโหวตนายกพิธานำลุยฝนขอบคุณแฟนคลับ ปฏิพัฒน์เดินหน้าสภาโปร่งใสพิเชษฐ์ลุยสางปัญหา ประชุมล่ม ที่เนตรคุณวันเทนะนายกศรีลังกา คุยแผนฟื้นเศรษฐกิจแจงปมภัยสุรินทร์ด้วยนะครับ ภัยศักดิ์สุรินทร์ ผมก็อยากไปเที่ยวศรีลังกาอยู่นะครับแฟนรายการ พระองค์เจ้าปฤษฎางค์เคยไปบวชที่นั่นนะครับสมัยรอห้าบวชเกือบยี่สิบปีนะครับ พอรัชกาลที่ห้าสวรรคตแกศึกแล้วก็กลับมาเมืองไทยเลย ซึ่งก็เป็นคนที่ ทูลเกล้าให้ในหลวงรห้าเปลี่ยนแปลงการปกครอง มุมมองความเท่าเทียมจากสอง มิสเตอร์ควีน แอล จี บี ที นะ อ่ะเผื่อใครจะเรียนผัดไทยนะ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทมติชนอะคาเดมี่นะครับ เรียนวันเสาร์ยี่สิบสองกรกฎาคมสองห้าหกหก เผื่อใครอยากสนใจเบอร์ติดต่อนะครับ ศูนย์ แปด สอง เก้า เก้า สาม เก้า ศูนย์ เก้า เจ็ด ทวนอีกครั้งนะครับ ศูนย์ แปด สอง เก้า เก้า สาม เก้า ศูนย์ เก้า เจ็ด ริมน้ำใจให้อนาคตน้อง ครูผู้ช่วย เจรจาตำรวจเจรจากับประชาชนว่าปักหลักให้กำลังใจพรรคก้าวไกลในการประชุมสภา บริเวณทางเข้าอาคารรัฐสภา ฝั่งสสไปยังสวนสาธารณะที่อยู่ฝั่งตรงข้ามเพื่อให้เกิดความเป็นระเบียบเรียบร้อย เนื่องจากกฎหมายห้ามชุมนุมใกล้สถานที่ราชการ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร เออ จริงๆก็ไปอย่างที่คุณพิธาบอกก็ดีนะ ไปทำศาลงศาลาให้ประชาชนอยู่เวลามา มารอ หรือว่ายื่นอะไรกับนักการเมืองนะ โอ้โห ทั้งในที่ในสภานี้นั่งสบายนะครับ แต่ประชาชนมานั่งอยู่อย่างนี้ หรือ หรือให้ไปนั่งในสภาก็ได้อะ ไปนั่งในสภาเลย ตรงแม่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาข้างหลังเนี่ย แล้วก็จัดให้ประชาชนมานั่งรอตรงนั้น เออ จะได้ใกล้ชิดประชาชนหน่อยเออ จริงนะก็เป็นไอเดียที่ดีนะ ไปนั่งข้างในเลยไม่ต้องมานั่งข้างถนนอย่างนี้ โฆษกเผยบิ๊กตู่ยินดีประชุมสภา ไม่ต้องมาก็ก็ดีนะไม่ต้องมาก็ได้ ไม่ต้องมาก็ได้ อนุทินแจงปล่อยภูมิใจไทยฟรีโหวต วิทยามองวันนอสลัดเพื่อไทยไม่พ้น ก็เหมือนท่านวิทยาสลัดกปปสประชาธิปัตย์ไม่พ้นเหมือนกันล่ะ เย้ยคุมเสียงให้ถึงวันโหวตนายกประชาชาติตั้งบังยีรักษาการหัวหน้าวอนก้าวไกลลดเพดานแก้หนึ่งหนึ่งสอง ก็อยากจะรู้ว่าก้าวไกลจะดันแก้ได้ยังไงหรือเปล่าเออ เอาให้เต็มที่ไปเลยประชาชนฝากไว้ เพื่อไทยเล็งเคาะปานปรีบัวแก้วนะครับ กกต.ขยายพิธาเพิ่ม สิบห้าวันโอ้ยอะไรกันนักหนาเนาะกกต.เอาประชาชนเป็นหลักแล้วกันนะเขาเลือกมาตั้งสิบสี่ล้านเสียง สมยศแจง โหดประกบยิง ยิงหญิงขับเทรลเลอร์ดับ เชียงใหม่เตรียมรับมือฝนถล่มชัยนาทเจอแล้งเจ๊งหนึ่งแสนไร่ โอเคอันนี้นั่งที่เชียงใหม่นะครับบ้านผมเองจังหวัดเชียงใหม่ มีงานเชียงใหม่บุ๊กแฟร์นะครับสามสิบมิถุนายนถึงวันที่เก้ากรกฎาคม สิบโมงถึงสามทุ่มไปซื้อหนังสือเล่มใหม่ของ มติชนเลยน่าอ่านทั้งนั้นนะครับ มีใต้เงาปฏิวัติราษฎรสร้างชาติการเมือง การเมืองสังคมศิลปวัฒนธรรมด้วยรัฐ และสัตว์จริงเจิ้งเหอ นะครับที่ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเชียงใหม่แอร์พอร์ต นะครับ ขอบคุณมติชนและขอบคุณรายการทุกท่านที่ตามช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษสวัสดีครับ